พากันฟัง ตอนนี้ที่วัดป่าชัยมงคล 17 องศา ความหนาว โลกของเราเปลี่ยนไปวิปริตนะ อย่างที่พะเยาหิมะ ตกลงมา ลมพายุพัด เนี่ย ความวิปริตของโลก ในประเทศไทยของเรานี่ อย่างเราเห็นว่าอากาศแปรปรวน ให้พวกเราพากันรักษาสุขภาพซึ่งโลกตอนนี้มันเปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนแปลง อย่างมากมายทีเดียว นะฉะนั้นพวกเราที่ เป็นคฤหัสถ์ฆราวาสญาติโยมตลอดถึงพระเจ้าพระสงฆ์นี่ก็ต้องปรับ ปรุงตนเองเปลี่ยนแปลงตนเอง นะให้มันทันกับเหตุการณ์ นะ อย่างทุกวันนี้ ในวัดวาศาสนาของเรานั้น น้อยญาติโยมที่จะไปทำบุญทานการกุศลถวาย ข้าวน้ำโภชนาอาหาร เพราะกลัวโรคระบาด ไวรัสโควิดอันนี้ พระก็กลัวโยมโยมก็กลัวพระเนี่ย การไปมาหาสู่กันก็เลย ไม่สะดวกสบาย ตลอดถึงในถนนหนทางนะ ก็ ว่างเปล่า นะคนไปมาน้อย เพราะกลัวกัน ฉะนั้น อาจารย์เลยมีนโยบายคิดว่าทำบุญออนไลน์ โดย นะญาติโยมที่อยู่ทางต่างจังหวัด โทรศัพท์มาบอก ญาติโยมร้านอาหารที่เป็นลูกศิษย์ของวัดนั่นแหละ เอาอาหารไปถวายพระคุณเจ้าหน่อยอย่างนี้นะ แล้วลูกศิษย์ญาติโยม ทางกรุงเทพก็โอนเงินมาให้เจ้าของร้าน เจ้าของร้านก็ เหมือนกับแก๊ปอ่ะ นะ ก็มาส่งอาหารให้พระเนี่ยพระก็ได้ฉันเห็นไหม เนี่ยมันต้องปรับปรุงกันแล้วนะ โยมศรัทธาต่างๆประเทศตลอดถึงในกรุงเทพอยากจะทำบุญทานการกุศล ก็โทรมาร้านอาหาร นะที่เป็นลูกศิษย์ของพระนั่นแหละ แล้วก็จ่ายเงินให้ลูกศิษย์เขา ลูกศิษย์ที่ร้านอาหารก็นำอาหารมาถวายพระ ถวายพระแล้วพระก็ให้พร โยมก็ดูทางโทรศัพท์ นี่เรียกว่าทำบุญออนไลน์ นะ ถวายอาหารออนไลน์อย่างวันนี้ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพถวายอาหารนี่ข้าวซอยเนี่ย นะ ก็มีคณะลูกศิษย์จากกรุงเทพและคณะศรัทธาบารมี ตลอดถึงกลุ่ม พวกที่ดูแล ช่างภาพ ให้โทรมาบอกที่ร้านอาหาร ร้านอาหารก็นำมาส่ง มาถวายพระอย่างนี้ ฉะนั้น เมื่อพระได้รับแล้ว พระก็ให้พร ญาติโยมทางบ้าน ก็รับพรทางโทรศัพท์ ตลอดถึงในต่างประเทศฉะนั้นในต่างประเทศไม่ว่าในประเทศใดก็ตาม นะ อยากจะสามารถ ถวายอาหารได้ โดยโทรไปที่ร้านใดร้านหนึ่งก็ได้ นะที่อยู่ในบริเวณจังหวัดนั้น ลูกศิษย์วัด ที่ไปเปิดร้านอาหาร แล้วก็ให้แก๊ปมาส่ง อย่างนี้ นะ ก็ปลอดภัย ปลอดภัยทั้ง อาจารย์ทั้งลูกศิษย์ ทั้งญาติโยมที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศ ก็โทรมาสั่ง นะอย่างวันนี้เป็นต้น เนี่ยญาติโยมที่อยู่กรุงเทพโทรมาสั่งร้านอาหาร ที่ปลายนี่ นะที่ห้วยหงไค้นี่ ใกล้ๆวัดร้านอาหารก็ นำมาส่งถวายพระ เนี่ยญาติโยมเดี๋ยวสักประเดี๋ยวก็รับพรละ ฉะนั้น ผู้ที่เป็นเจ้าภาพถวายอาหารในวันนี้ที่อยู่ในกรุงเทพก็ตามที่อยู่ในต่างประเทศก็ช่างนะ ตลอดถึงคณะศรัทธาบารมี นำโดยการ จัดการเรื่องนี้คือคุณนพดล นะ ในกลุ่มในกวนของศรัทธาบารมี ก็ขอให้ ได้รับศีลรับพรนะมีความสบายอกสบายใจ ในการที่เราทำบุญแบบใหม่ เนื่องจากว่าเราไปหากันไม่ได้ ก็สามารถทำบุญได้นะอย่างนี้เป็นต้น เอาต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจ ในการรับพรแล้วก็แผ่เมตตาไป นะ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโร
โควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี อายุโกภวะภิวาทนาสีสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ
ธัม
วัฏฐานติอายุวันโนสุขัง พาลัง
วัฏโก
ทาโกสิริวัฏฐโกยัสสวัฏฐโกภลวัฏฐโกวันวัฏ สุขวัฏฐโก โหตุสัพพทาทุกขโลกพยา ลาโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาศ
สันตุจเต
ชัสสาชัยสิทธิทานังลาภังโสทิภกยังสุขัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยัสสวาสตวัส
สาจะ อายุจะชีวสิทธิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพ
พุทธา
นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคัน
ตุสัพ
พเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิ
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพ
สัง
คา นุ ภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต